ครับก็ตอนนี้นะครับหลังจากที่เข้าไปไหว้ย่านาคเสร็จแล้วนะครับ ก็แวะมาชมบรรยากาศริมคลองพระโขนงนะครับทางฝั่ง อ่อนนุชนะครับก็ห่างจากเราประมาณหกกิโลนะครับจากจุดที่ เราอยู่ที่สวน ที่เราพักอยู่นะครับก็ขับรถมาไม่ไกลครับหกกิโลแต่ว่ารถติดพอสมควรนะครับ ปลาเยอะมากเลยนะครับ นึกว่าปลาอะไรนะครับเดี๋ยวมาดูบรรยากาศพร้อมกันนะครับช่องอดิศรแฟมิลี่นะครับ โอ้ ตัวใหญ่มากเลยนะครับ โอ้ นกพิราบก็อยากจะมาขอกินด้วยนะครับตอนนี้โอ้โห ทั้งนกทั้งปลานะครับตอนนี้ ดูแย่งกินขนมปังกัน น้ำเท่าที่ดูจาก Google Map ก็คือไหลไป น่าจะไปลงที่ อ่าวไทยใช่ไหมครับ เอฟ ซี นะถ้าผมจำไม่ผิดเนาะ เพราะว่าคลองนี้ก็คือมันเป็นคลอง ยาวนะครับคลองพระโขนงนี่ยาวมากเลยนะครับ จุดนี้ก็จะเป็นจุดเช็คอินนะครับ ที่หลายๆคนมายืนถ่ายนะครับแล้วก็จะ เช็คอินในจุดนี้นะครับบรรยากาศ เดี๋ยวเราก็ไป capture เอานะครับ ใครเคยมาเช็คอินตรงนี้กรุณายกมือขึ้นนะครับ เอฟ ซี ทางบ้านนะฮะใครเคยมาถ่ายรูปแถวๆนี้นะ ยกมือแสดงตัวตนด่วนนะครับ อาจจะเห็นอยู่ในโลกออนไลน์ได้นะครับ กันต่อเลยครับสำหรับป้ายนี้ฮะ เดี๋ยวเราจะเอาหน้าเข้าไปอยู่ในกรอบตรงลุ ตรงนี้นะครับ ฝาก เอฟ ซี ทางบ้านช่วยแคปให้ด้วยนะ จ้าเอนะฮะ หนังเช็คอินนะฮะ ก่อนกลับนะครับก่อนกลับ สำหรับด้านข้างนะครับ เห็นมีศาลาอาจารย์พวนช้างเจริญนะครับผู้ปั้นรูปเหมือนแม่นาคพระโขนงนะครับเดี๋ยวเราเข้าไปชม นะครับศิลปิน หรือว่านักจิตรกรรมที่ปั้นนะครับ เดี๋ยวเราทำบุญโดยการเติมน้ำมันตะเกียงนะครับ สิบยี่สิบบาทนะครับผม ชีวิตเราจะได้มีแต่ความลื่นไหลนะครับไม่ติดขัดนะครับไปที่ไหนก็ถวายน้ำมันตะเกียงนะครับ อนุญาตนะครับเมื่อกี้ขอเจ้าหน้าที่เรียบร้อยแล้วนะ ขอเจ้าที่เจ้าทางเพื่อนนะครับขออนุญาตเป็นวิทยาทานนะครับ ศิลปินผู้ปั้นนะครับ ก็จะอยู่ด้านข้างนะครับ จากที่เข้าไปชม เรือนย่านาคเสร็จนะครับ ศิลปินผู้ปั้นย่านาคนะครับ ท่านก็ เรือน ตรงนี้นะครับจะอยู่ด้านข้างกันนะครับ ถัดจากฝั่งนู้นนะครับ ก็ใครไปใครมาก็อย่าลืมแวะมา นี่นะครับ ครับก็เสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวเราไปชมบรรยากาศ ด้านนอกกันต่อเลยครับ ครับทำบุญเสร็จแล้วครับ เดี๋ยวเราไปหาอะไรกินนะครับนะหาอะไรกิน จะสังเกตว่าแถวนี้ก็จะมีร้านค้านะครับ ที่เกี่ยวกับ ชุดไทยโบราณนะครับ เอาไว้มาแก้บนกับย่านาคนะครับ ก็ คนที่มีดวงสมพลคนที่ ขอพรสำเร็จนะก็จะมาแก้บนกันนะครับ